เวลา 17:53 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมกุฏกษัตริยารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ภายหลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอกและให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเหมือนกรุงศรีอยุธยา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดขึ้นเคียงคู่กับวัดสมนัสวรวิหารโดยมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นแม่กองก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2411 ช่วงแรกเรียกว่าวัดนามบัญญัติเมื่อสิ้นรัชกาลจึงเรียกนามพระราชทานว่าวัดมกุฏกษัตริยารามอันเป็นนามตามพระปรมาภิไธย วัดแห่งนี้มีลักษณะพิเศษเฉพาะคือเป็นวัดในกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเสมาสองชั้นเช่นเดียวกับวัดสมนัสราชวรวิหารชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมาอยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัดและมีเสมารอบพระอุโบสถอีกชั้นเรียกว่าขันธสีมาซึ่งวัดที่มีเสมาสองชั้นพระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหารรวมทั้งมีอาคารสำคัญได้แก่พระวิหารพระอุโบสถ มีลายพระมหามงกุฎอันเป็นตราประจำรัชกาลที่ 4 ทั้งที่หน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่าง ส่วนผนังด้านในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมแตกต่างจากวัดอื่น เช่นเรื่องพระสาวกในบาลีและอรรถกถาพระอัครสาวก 11 พระองค์อัครสาวิกา 8 องค์ภาพการบำเพ็ญกรรมฐานสิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยธรรมวินัยธุดงควัตรบนบานหน้าต่างและบานประตูด้านในเขียนพระสูตรที่เป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจง ในการนี้พระเทพวชิรเมธาจารย์บุญร่วมอัฏฐกาโมเจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยารามถวายพระกริ่งวัดมกุฏกษัตริยารามเนื้อนวะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังที่ประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชปัจจุบันวัดมกุฏกษัตริยารามมีพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 99 รูป